สมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ
คณาจารย์ทุกท่าน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ แขกผู้มีเกียรติ และนักศึกษาที่น่ารักทุกคน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการจัดกิจกรรม RMUTL Chiang Mai Star Contest 2012 นักศึกษายุคใหม่แต่งกายถูกต้องเหมาะสมในครั้งนี้ ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และเป็นกิจกรรมที่น่าชื่นชม ที่นักศึกษาผู้จัดงานตั้งใจที่จะรังสรรค์กิจกรรมที่ดีทำให้เกิดขึ้น รวมถึงนักศึกษาผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดียิ่ง แสดงออกถึงความสมัครสมาน สามัคคี รักใคร่กลมเกลียวของชาวราชมงคลล้านนาภาคพายัพ กิจกรรมในวันนี้ กระผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงาน นักศึกษาทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม และท่านผู้มีเกียรติที่มาในงานในวันนี้ทุกท่าน ท้ายนี้ กระผมขอให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์เป็นอย่างดี และบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงาน RMUTL Chiang Mai Star Contest 2012 ณ บัดนี้
ครับเราจะมาร่วมนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวผมนับถอยหลังเขาดาวนะครับ พอเชิญท่านอาจารย์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็สามารถที่จะแตะลูกแก้วของยิ่งใหญ่ของเราได้เลยนะครับเอาทุกคนช่วยกันนับนะครับพร้อมกันนะครับพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนับถอยหลังเริ่มจาก5แล้วกันนะครับ1 2 3 5 4 3 2 1ครับอาจารย์แตะได้2มือเลยนะครับผม
RMUTL เชียงใหม่ สตาร์คอนเทสต์ 2012.
พิธีเปิดของเราเริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับการประกวด RMUTL Chiang Mai Star Contest 2012ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับและในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ธนาวุฒิ ลี้ตระกูลครับผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณมากครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านพร้อมนะครับทุกท่านจะได้เห็นโฉมหน้านะครับของน้องๆผู้เข้าประกวดอีกครั้งหนึ่งอย่างช้าๆนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะคัดเลือกให้เหลือเพียงแค่